ชื่อนางสาวศุภการพลอยเจริญนะคะ หรือว่าเด็กๆเรียกว่าครูจิ๊บนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสองนะคะ โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศนะคะ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่นะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษากรุงเทพมหานครนะคะ ตั้งอยู่ในละแวกชุมชนพระโขนง แล้วก็ชุมชนคลองตันค่ะ แล้วก็มีนักเรียนทั้งหมดโดยประมาณก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ค่ะ เราก็จะใช้หลักสูตรของเด็กก่อนประถมศึกษานะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมของเด็กก่อนปฐมวัยนะคะ โดยผ่านกิจกรรมหลักๆเลยก็คือ หก กิจกรรมนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ แล้วก็กิจกรรมสร้างสรรค์เสรีนะคะ แล้วก็กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา แล้วก็นิทานนะคะ ก็จะเรียนในส่วนของ หก กิจกรรมนี้ค่ะ แต่ว่าที่มันพิเศษกว่าก็คือเป็นการจัดกิจกรรมกลุ่มนะคะ ให้เด็กๆได้ทำงานกลุ่มร่วมกันร่วมกับเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมีการใช้คำถาม อาร์ ซี เอ นะคะ ใน สาม ลักษณะนะคะ แต่สำหรับเด็กอนุบาลก็อาจจะไม่ได้ใช้คำถามในคราวเดียวกันทั้ง สาม ลักษณะนี้ ก็คือจะทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมไปแล้วก็ถามไปทีละคำถามนะคะ คำถาม R คำถาม C คำถาม A นะคะ จนสอดแทรกให้จนครบทุกคำถามอะค่ะในกิจกรรมค่ะ อ่าเด็กๆคะ เช้าวันนี้เราพบกับคุณครูเราต้องทำยังไงคะเราจะมา อ่า สวัสดีค่ะอ่าเป็นไงฝนตกไหมลูกวันนี้ อ่าฝนตกน้ำท่วม ตากฝนได้ไหมคะ ไม่ได้เดี๋ยวไม่สบายอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมเข้าจังหวะกัน ใครอยากเต้นแล้วยกมือขึ้น อ่าทั้งหมดยืน อ่าโยกจับเอวจับเอวอ่าแล้วโบกสูงสูง อ่ายิ้มด้วยเอาโบกเอาสูงสูงเลยลูกเอามือสูงสูง อ่าเอียงไปข้างๆบ้างเอาสวยๆระวังโดนเพื่อนลูก
จอจานใช้ดี หอหีบใส่
อ่าดูสูงสูง อ่า ตาโต อ่าย่ำเท้าไว้อ่าเตรียมท่าไว้ลูก
มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวหลับตาเราไปมาวิ่งเร็วไว้เร็วทันใดควบกลับกลับกลับ
อ่าหมุนด้วยหมุนด้วย อ่าหมุนได อ่าวิ่งได้รอบห้องเลยลูกอ่ะรอบรอบวงกลมได้อ่า อ่าเข้าแถวมาวิ่งกลับแถวแล้วเร็ว อ่าเหนื่อยแล้วหายใจลึกๆหายใจลึกๆลูก อ่าเอามือประสานกันไว้ที่ตักหลับตาลูกทีนี้นะคะอ่าทั้งหมดลืมตา เดี๋ยวครูจิ๊บจะให้เด็กๆไปทีละแถวนะคะให้ไปหยิบ อะไรคะที่ครูจิ๊บนั่งอยู่
เก้าอี้
อ่าเก้าอี้เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะไปหยิบเก้าอี้เป็นแถวนะคะแล้วมาตั้งให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ อ่าใครเข้าใจแล้วพร้อมไหมคะ อ่าแถวที่หนึ่งไปหยิบเก้าอี้ค่ะแล้วก็มาตั้งเป็นครึ่งวงกลม ให้ได้เด็กได้ฟังก่อนค่ะใช้ทักษะการฟังว่าพยัญชนะไทยเรามีตัวอะไรบ้างเนี่ยให้เด็กได้จดจำเรียนรู้ในเรื่องพยัญชนะที่นำหน้าของสัญลักษณ์ของตัวเด็กๆเองนะคะแล้วก็จะมีการเล่นเกมเป็นเกมไล่จับพยัญชนะเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าพยัญชนะอันไหนที่เหมือนกันเด็กๆมีสัญลักษณ์ของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าพยัญชนะที่นำหน้าสัญลักษณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นตัวอะไร เดี๋ยวครูจิ๊บจะมีแผ่นป้ายพยัญชนะนะคะให้เด็กๆ ให้เด็กๆยืนขึ้นทีละคนตามที่ครูจิ๊บเรียกชื่อนะคะอ่าถ้าครูจิ๊บเรียกชื่อใครแล้วคนนั้นก็บอกว่าสัญลักษณ์ตัวเองเช่นครูจิ๊บ สัญลักษณ์ม้าครูจิ๊บก็ขึ้นมาม้าค่ะ อย่างนี้ได้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเริ่มจากไม้อ่าไม้ยืนขึ้นค่ะสัญลักษณ์อะไรคะ
ต่อเต่าค่ะ
สัญลักษณ์ของหนูลูกสัญลักษณ์ที่เราใช้กันทุกวันนะคะ
เตียงนอน
อ่าเตียงนอนนั่งก่อนค่ะขอบคุณค่ะเก่งมากอ้าวแพรว ยืนขึ้นค่ะ
ใบไม้
ใบไม้จำไว้นะ นภัสสัญลักษณ์อะไรคะ ยืนขึ้นเลยค่ะ อ่า เก้าอี้นั่งลง มีนายืนขึ้นค่ะ ซ่อม อ่า เก่งมาก อ่า ผู้คนสุดท้ายแล้ว รถ รถ อ่า เก่งมาก เด็กๆจำสัญลักษณ์ของตัวเองได้ทุกคนเลย ปรบมือหน่อย อ่า อ่า นั่งให้เรียบร้อย เดี๋ยวครูจิ๊บดูก่อน ทีนี้ครูจิ๊บจะให้เด็กๆน่ารักเนี่ยออกมาหยิบพยัญชนะทุกคนเลย ใครอยากหยิบนั่งตัวตรง แล้วครูจิ๊บจะได้รู้ว่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะที่นำหน้าสัญลักษณ์ของเด็กๆเนี่ยมีตัวอะไร เรียกใครคนนั้นออกมาหยิบนะคะ อ่า ดูซิใครน่ารัก อ่า น้องไม้ค่ะ น้องไม้ไปหยิบพยัญชนะเลยค่ะ อ่า ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ อ่า ขอไข่อ่ะตุนไปนั่งค่ะ ไหนดูอีก อ่า เด็กๆดูสิคะ ว่าได้พยัญชนะของตัวเองไปแล้วหรือยัง อ่า อ่า ให้เด็กๆเอาพยัญชนะใส่กระเป๋าของตัวเองไว้ เด็กๆจะได้จำได้ว่าพยัญชนะที่นำหน้าสัญลักษณ์ของเด็กๆตัวอะไรใส่กระเป๋าไว้เลย อ่า เดี๋ยวเกมนี้มีชื่อว่า เกมไล่จับพยัญชนะ กติกาในการเล่นเกมไล่จับพยัญชนะนะคะ คุณครูก็จะมีบัตรของพยัญชนะให้เป็นสองชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งก็คือจะวางไว้บนโต๊ะ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะแจกให้เด็กๆคนละหนึ่งตัวค่ะ หนึ่งพยัญชนะนะคะ แล้วก็แบ่งเด็กๆให้เป็นสองกลุ่มค่ะ อ่า ก็จะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยส่งแต่ละคนเนี่ยออกมาทีละคนนะคะ เพื่อที่มาให้ให้เด็กๆเนี่ยหยิบพยัญชนะที่เหมือนกันนะคะ จับคู่กันแล้วกลับไปนั่งจนครบทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆดูว่าเด็กๆหยิบถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูจิ๊บแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เมื่อเด็กๆได้แล้ว สมมุติแพรลอทได้แล้ว แพรลอทต้องดูนะคะว่าเราได้พยัญชนะตัวไหน ให้คนแรกที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไปหยิบพยัญชนะที่อยู่ด้านหน้า แล้วพอเพื่อนกลับมานั่งแล้ว คนต่อไปค่อยไปเข้าใจไหมคะ ต้องให้เพื่อนกลับมานั่งก่อนนะคะ แล้วคนต่อไปค่อยไป ครูจิ๊บ จะเอาอีกหนึ่งชุดไว้บนโต๊ะ แล้วครูจิ๊บให้สัญญาณแล้วเด็กๆเอาไปหาทีละตัวนะคะ พร้อมหรือยังคะ แล้วพร้อมหรือยังที่จะออกไปหาพยัญชนะพร้อมหรือยังคะอ้าวสาธิตก่อนครูจิ๊บสาธิตดูนะมิวด้วยตัวอะไรคะ มิวก็ต้องออกไปหาพยัญชนะด้านหน้าคือ ซอโซ่ใช่ไหม แล้วถ้ามิวกลับมานั่งแล้วปุ๊บ ใครออกไปต่อคนต่อไปก็ออกไปต่อนะคะ เข้าใจไหมคะ ใครพร้อมแล้วนั่งตัวตรง ครูจิ๊บจะให้สัญญาณแล้วหนึ่ง สอง สาม โซ่อ่ะแจนโซโซแจนโซโซ ครบแล้วกลุ่มนี้เสร็จก่อนค่ะปรบมือให้หน่อย เดี๋ยวครูจิ๊บเก็บพยัญชนะก่อน อ่ามา ตะกี้นี้เด็กๆออกมาวิ่งวิ่งออกมาหยิบพยัญชนะใช่ไหมคะ ถ้าเราหาเจอหน้าของเราจะเป็นยังไงคะ หน้ายิ้มไมค์เวลาไมค์ออกมาหาเจอไมค์จะเป็นยังไงคะ ไหนยิ้มยังไงคะฝั่งไหนคะยิ้ม
เนาะ
ไหนอันไหนยิ้มอันไหนหน้าบึ้ง
ลาฟิกหน้าบึ้ง
อันนี้อ้าวหน้าบึ้งเพราะอะไรคะ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอเราก็เลยหน้าบึ้ง
หน้ายิ้ม
อ่าแล้วใครอยากได้หน้ายิ้ม
โน
อ่า เด็กๆหาเจอทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่านั่งลงก่อนเด็กๆเคยไปแข่งกีฬาไหมคะ ถ้าเด็กๆชนะเด็กๆจะหน้าอะไรคะ อ่า แล้วถ้าเด็กๆแพ้หน้าจะเป็นยังไง อ่าบึ้งอันนี้หน้าอะไรคะเด็กๆและเราจะทำยังไงให้เราหน้ายิ้มคะ ต้องหาพยัญชนะให้เจอถึงจะหน้ายิ้มและเด็กๆทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นน่ะที่จะทำให้เรายิ้มได้คะ ทำสีน้ำแล้วหน้าก็เลยยิ้มใช่ไหมคะอ่าเพราะเรามีความสุขเราถึงยิ้มใช่ไหมคะอ่า แล้วมีใครทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นอีกที่ทำให้เราหน้ายิ้ม ระบายสีเล่นของเล่นใช่ไหมคะ เราก็ชอบแล้วก็ยิ้มอ่าเด็กๆหน้ายิ้มเพราะเด็กๆทำศิลปะใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำศิลปะกัน กลุ่มสีเทียนนะคะ วาดรูปพยัญชนะของตัวเองนะ กลุ่มนี้นะคะ จะเป็นฉีกแล้วก็แปะลงไปในรูปอ่า กลุ่มนี้ อ่า
ดินน้ำมัน
ปั้นดินน้ำมัน เด็กๆ ตอนนี้หมดชั่วโมงแล้ว ให้เด็กๆเตรียมเก็บของแล้วเดี๋ยวไปส่งไว้ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะคะ ข้าวทุกจาน ค่ะที่เลือกทักษะการควบคุมอารมณ์นะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆมีทักษะทางด้านอารมณ์เนี่ยเขาก็จะสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ อยู่กับเพื่อนในกลุ่มได้ค่ะ ทุกวันที่เขาได้เรียนรู้หรืออยู่กับพวกเพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้อารมณ์ซะส่วนใหญ่ เช่นชอบ ฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมค่ะ ให้จัดการอารมณ์ตัวเองได้ แล้วก็ได้ได้อยู่กับเพื่อนๆอย่างมีความสุขอะค่ะ เราก็คาดหวังว่าในสิ่งที่เราสอนตามแผนตามกระบวนการที่เราสอนเนี่ยก็คือเด็กก็จะได้รับความรู้นะคะ ทักษะชีวิตที่ครูได้สอดแทรกไปให้นะคะ อาจจะไม่ได้ได้ทั้งหมด อาจจะได้เป็นบางส่วนก็คือเราค่อยๆสอนไปอะค่ะ ซึมซับเข้าไปทุกวันทุกวันนะคะ หนูก็คิดว่าเขาน่าจะได้ในส่วนนี้ ทักษะชีวิตนะคะมีความสำคัญนะคะ เราจะสร้างคนให้มีทักษะชีวิตเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะ อาศัยเวลานะคะ ดังนั้นเราก็เลยสร้างแต่อนุบาลนะคะ เพื่อให้เขาเกิดทักษะชีวิตตั้งแต่ยังเด็กนะคะ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้ใช้ตลอดไปในทุกๆวันของการดำเนินชีวิตอะค่ะ สอนเด็กอนุบาลนะคะ ก็ต้องเข้าใจความเป็นเด็กของเขาอาจจะมีซุกซนบ้าง แต่เราจะต้องพูดจากับเขาแบบสนุกสนานไพเราะน่ารักอะค่ะ แล้วก็ยิ้มส่งยิ้มกันเยอะๆอะค่ะ ก็จะทำให้เขาผ่อนคลายแล้วเขาก็จะฟังเรา แล้วก็ทำให้เขาสนุกสนานกับการเรียน ก็จะมีความสุขในการเรียนด้วยค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้อยากจะทำในอาชีพครูนะคะ ก็คือตอนเด็กๆอะค่ะ เป็นนักเรียนนะคะ เห็นคุณครูสอนอยู่หน้าห้อง แล้วก็ต้องคุมเด็กนักเรียนทั้งสายชั้นเลย มีความรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายอะค่ะ ของคนคนหนึ่งที่จะดูแลเด็กๆอีกหลายๆคนที่มีลักษณะแตกต่างกัน ความคิดแตกต่างกันนะคะ อยากทำให้ตัวเองเนี่ย มาเป็นคนที่สอนอยู่หน้าห้องให้ได้ค่ะ ก็เลยคิดที่อยากจะมาเป็นครูค่ะ มีความเต็มใจนะคะ ที่จะสอนในทุกๆวันนะคะ แล้วก็จัดการเรียนการสอนให้ได้ดีที่สุดนะคะ เพื่อได้พัฒนาเด็กๆ ให้ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ